ตอนเราเป็น survival อะเล่นโคตรยาก จริง
เวลาแม่งจ้องทีครบสามตั้งแต่ปุ๊บ แม่งแทงทีเดียวล้มทีเดียวล้ม
เออ มันเล่นยากแต่ถ้าเล่นเป็นคือโหด
ไออีก อีกอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรนะเธอที่แม่งฟันแล้วเลือดเราไหลไม่หยุดอะ
ลืมว่ะ
เออไอตัวนั้นก็แย่อยู่นะ บางคนมันไม่ได้เอาฮิวตัวเองไปอ่ะ
ด่านอะไรวะเนี่ยด่าน
อุ้ยด่านด่านนี้เธอเธอเคยดูพระเอก
ไม่เคย
ซ่อนสามคนในภูมิเปล่า
ไม่ได้บ้าขนาดนั้น
สามคนเลยด้วยในต้นไผ่อ่ะ
ไม่ได้บ้าตาเอกขนาดนั้นนะนะ
เออพี่เอิญเครื่องอยู่ข้างหลังมาผมนี่
เอาเลยอะ
ไหนวะ
แต่ด่านเนี้ยแม่งเหมือนในเกมอีกเกมหนึ่งที่มันคล้ายๆ Dead by ที่เป็นผีจีนอะ ด่านเนี้ยแม่งเหมือนเลย
มันด่าน
แต่ไม่เคยเจอไอ้นี่เลยนะไอ้นกอ้วกอะ
ฮะ
ไม่เคยเจอไอ้ตัวอ้วกเลย
เออเอออย่าเจอเลย คิดว่าแรงสูงสูงน่าจะเจอนะ
อยากเจอตัวอ้วกอะครับ
แก๊งสูงๆคนเล่นในตัวนี่เยอะตัวยิงปืน
เออ ตัวยิงปืนก็อยากเจอเหมือนกันอะ มันแบบ
เพิ่งเจอน้องลินไปรอบเดียวเอง
เออ <laughs> เจอแค่ครั้งเดียว
อุ้ยเชี่ยเกือบหลุด เออฆาตกรอยู่ไหนครับฆาตกรอยู่ข้างหลังเราปาล์ม
โอ้โห
เราต้องวิ่งฉีกไปทางโน้นตามพี่มา
ตัวอะไรวะ
ตัวน่าจะ ไม่แน่ใจว่ะ
เฮ้ย เอ้า ทำไมเรามาเจอกันเฉยเลยอะ
เธอเธอวิ่งไปทางโน้นวิ่งไปทางโน้น
นำเลย
ฆาตกรมันอยู่ทางโน้น
เดจาวู
ไม่แถวนี้มันไม่มีเครื่องแล้วอ่ะ มีเดจาวูป่ะล่ะ
ทางนี้ทางนี้
หาเครื่องนะ ข้างหน้านั่นไง
ข้างหน้าข้างหน้าลูกโป่ง
ข้างหน้าฆาตกรแน่ๆเลย แต่ถ้าเป็นเครื่องมันจะเป็นไฟ แต่ถ้าเป็นฮุกจะเป็นลูกโป่ง ซ่อมได้สามคนว่ะ
ยังแมวยังไม่กระดิกไม่เป็นไรหรอก
อืม
มึงไปล่ออะไรอีตัวนั้นอะ
เฮ้ย
ตัวอะไร
เฮ้ยแมวแมวมาแมวมา แมวสั่นเมื่อกี้แมวสั่น
ตัวอะไร
เจอตู้แล้ว จองตู้
เอาเลย เราสายวิ่ง
ตัวอะไรวะน่ะพี่
ยังไม่เจอเลยยังไม่เห็นเลย
ขอให้ทุกท่านตั้งใจซ่อมนะครับ
เสร็จ นี่ไง เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยอ๋อตัว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวนี้มัน
วิ่งวิ่งวิ่งทางนี้วิ่งทางนี้วิ่งทางนี้
เอ้ย ตัววางกับดักปะวะ ไม่ใช่ มัน มันบล็อก มันบล็อกพวกทางที่เราให้กระโดดข้ามได้อะ มันบล็อกไว้ด้วยอะ นี่ไงเครื่อง โห เครื่องนี้ซ่อมยากว่ะ แม่งสว่าง
อยู่ไหนมันอยู่ในบ้าน
มันไม่ตามในมึงในบ้านเนี่ย
เหลืออีกสองเครื่องเอง
แต่ตัวนี้คิดว่าโหดอยู่นะ แต่คนเล่น
ทำไมเพื่อนคิดว่าเขาเจอ
เหมือนคนเล่นมันหาไม่เจอ
เพื่อนคิดว่าเขาเจอ
ใช่มันน่าจะหาไม่เจอเพราะที่มันเจอเจอเราแยกกันไง
อืม
ทีนี้เรารวมกันมันก็คงจะเจออีตัวนั้นตัวเดียวอ่ะถ้ามันจะเจอนะ
เอ้า อันนี้เราอยู่กับปาล์มเหรอเนี่ย
ใช่
ทางไหนต่อ
มันมันอยู่ไหนวะเนี่ยมันอยู่ทางโน้นวิ่งวิ่งทางนี้วิ่งทางนี้วิ่งทางนี้
เฮ้ยมันบล็อก นำเลย นำเลย
ออกออก
ใช่เหรอไม่รู้อ่ะเขาเข้ามามัน
หา หาเครื่องหาเครื่อง
เข้ามาตอนเทศกาล
นี่ไง เพื่อนเรา
มันบอกให้มานี่มานี่ไหนเครื่องมึงวะกูเจอแต่ฮุก
มันกด มันกดปุ่มไหนอะถึงจะขยับได้อะ
ที่เครื่องเครื่อง
เฮ้ย ข้างหน้านั่นไง
ใช่เครื่องปะ
นี่นี่เธอ
ตัวอะไรอ่ะ
เธอตามเรามา เราเห็นแล้ว
ไหนกันหน้ารอผมด้วย
ตามมาวิ่งอ้อมบ้านมาปาม
ฆาตกรอยู่ข้างหน้า
เนี่ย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  ข้างหน้าเนี่ย ระวังอย่าเหยียบกองไฟอะไรเนี่ยเนี่ย
กรอยู่ข้างหน้าผม
ตัวอะไรอะ
จะเป็นในตัวที่วาร์ปมาได้อะพี่
อุ้ยเวน สติหลุดเมื่อกี้
ตัวที่เหมือนสัตว์ป่าที่มันวาร์ปมาได้
ที่มันคล้ายๆกับตัวในเรื่อง Until Dawn ป่าวะ ที่มันแบบขาแขนขายาวๆแบบ
เธอเราอยู่ในพุ่มเธอเราอยู่ตรงนี้เธอ
ไม่ปล่อยผมซ่อมคนเดียวอ่ะ
ดิ มันมาแล้วไง
เราเราเห็นแล้วตัวมันเป็นขาวๆอ่ะตัวตัวเหมือนอสุรกาย
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ปาล์มมันกำลังไปทางปาล์ม
เฮ้ยเอ้ยจะฟันกูไอ้ทัดเป็นไงหรอก
นี่ไงไอ้ มันชื่อว่าอะไรวะ
เธอเราอยู่ในพุ่มไผ่เธอเราอยู่ในพุ่มไผ่
เออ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  เราอยู่ในตู้อะ โคตรเนียนเลย
เราอยู่ในพุ่มไผ่มันหาเราไม่เจอ
เนี่ย เครื่องสุดท้ายแล้วเนี่ย
ปาล์มมันตามปาล์มไปใช่ไหมว้า
ไอ้เหี้ยฟันตู้ไอ้เหี้ยฟันไม้ทีเดียวแตกเลย
เอาใครก็ได้ล่อไปไกลๆจากที่นี่ที
ใช่จะได้ซ่อมเครื่องนี้ต่อเลยเครื่องเครื่องเดียวเอง
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เออ ถึงกับร้อง
ไอ้เหี้ยเนี่ย
แม่งน่ากลัวตัวเนี้ย มันไม่ใช่มนุษย์อะ โอเค เดี๋ยวซ่อมต่อ
ไปยังปาล์มไปยัง
เดี๋ยวซ่อมต่อ เดี๋ยวซ่อมต่อ เออ เนียนเว้ย
เลยผมลากอยู่ซ่อมเลยซ่อมเลย
โอเคโอเคห้าสิบแล้วจะห้าสิบแล้ว
อุ้ย กระแทกหน้าไปดิควาย
<laughs> แหกหน้าไปดิ โหแม่ง skill check บ่อยจัด
เลิกตามผม
ใช่เหรอ
เออ
ของเราไม่มี skill check เลยมีรอบเดียวเอง
มันมาหาเราแทนนะ
เลิกตามผมไปแล้วอ่ะโดนกระแทกหน้าไปทีนึง
ไม่รู้ว่ามันวนกลับมาป่ะนะ แต่ว่าจะเสร็จแล้วแหละ เก้าห้าแล้วน่ะ เก้าแปด เก้าเก้า ร้อย
อุ้ยกระแทกหน้าไปทีนึงไอ้ควาย
เอาประตูไหนดีนะ
เอาเอาเพื่อนติดกับดักเพื่อนดัก
ทำไงดีอะ เชื่อ
แต่มันเดินมาไงเนี่ย
เดี๋ยวไปเปิดประตูก่อนแล้วกัน
ช่วยผมด้วยมันมาแล้ว
ใช่ วิ่งดิครับ
แก้แทงให้หน่อย เอากูไม่เจ็บนี่หว่ากูลืม
เออ
ตู้อยู่ไหนวะ
ประตูอยู่ไหนอะ
นี่เดี๋ยวเปิดให้ประตู โอ้โห บอกไงดีวะ แม่งไม่มีเข็มทิศบอกด้วย
วิ่งตรงไปป่ะเมื่อกี้
เออ วิ่งตรงมา อยู่ตรงข้ามกับที่เราอยู่อ่ะ
สามที
เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเราเห็นใครวิ่งไปไม่รู้อะ
เออ เราวิ่งมาเองอ่ะ
แทกหน้ามาสอง
เธอยังไม่ถึงประตูใช่ไหมโอเค
ถึงแล้วเนี่ย กำลังเปิด
โอเค
พาไปกระแทกหน้ามาสองสาม
หาที่ ซุ่มเลย ซุ่มเลย ซุ่ม หาที่ซุ่ม เดี๋ยวพอมันมา มันไล่เรา ถ้าเธอก็มาเปิดแทน
ไป
โทเทมเล่นดีกว่ากู
วะ เปิดยัง มึงอยู่เฉยๆกูจะฮิว
เก้าห้า เก้าเก้า
ไปวิ่งออกเลย
อยู่กันครบยังอ่ะ
ครบแล้วเนี่ยปาล์มปาล์มมายัง ออกเร็ว
ออกออกออก
อ่ารอดสี่
รอสี่ก็เจ็บนิดๆนะนะ
รอดสี่บะหมี่หยก
แต้มเท่าไหร่วะเนี่ยกูเนี่ยพาไปกระแทกหน้ามาสองสามที
โอ้ไม่เราหมื่นห้าเองวะ
โอ้ปาล์มแต้มสองหมื่น
<laughs> เราหมื่นห้าเอง ปาล์มแปมโดดอยู่คนเดียวเลย
หมื่นห้าเหมือนกัน ของเธอหมื่นห้าสามร้อย
อืม
เราหมื่นห้าเจ็ดร้อยโอ้ โคกว่ะ
แต้มผมได้มาแสนกว่า
อืม
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.